กระต่าย ขาเดียว หรือจะ พูดอีกอย่างว่า กระต่ายสามขาก็ได้ เป็นสำนวนไทย มันหมายความว่า ฉันยืนยันแหละ ยืนยัน แบบอย่างหนักแน่นเลยว่า ต้องเป็นอย่างที่ฉัน บอกมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเช่น มีคนกล่าวหาว่า ไปขโมยของเขา เขาก็บอกว่า ฉันไม่ได้ขโมยยังไงยังไงฉันก็ไม่ได้ขโมย ก็คือยืนยัน หนักแน่นน่ะ แต่จริงๆแล้วตัวกระต่ายเนี่ยนะ มันชอบยืนขาเดียวหรือเปล่า หรือมันชอบยืนสามขาหรือเปล่า แต่ที่ ทราบแน่ๆเนี่ย ไอ้เจ้านกกระเรียนเนี่ยนะ โดยเฉพาะ นกกระเรียน มงกุฎแดง มันยืนขาเดียวนะ ยืน ขา เดียวเพราะอะไร เพราะว่า เวลามันหลับมันนอน มันยืนนอน แล้วมันไปยืนอยู่ กลางหนองน้ำ กลางบึง ยืนขาเดียว เพราะว่าหนองน้ำมันหนาว เย็น ถ้ามันยืนสองขา ร่างกายมันก็ ยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่เลย มันก็ถนอมให้ร่างกายมัน อบอุ่นหน่อย ก็เลย ยืนขาเดียว เมื่อยๆก็ สลับขายืนเอา นี่ เจ้านกกระเรียนมันมงกุฎแดงมันเป็นอย่างนี้ และอีกขามัน เอาไว้ที่ไหน มันก็ซุกไว้ ตรง ซอกปีกของมันอ่ะ มันก็อยู่ของมันได้นะ สัตว์มหัศจรรย์เหมือนกัน ยืนหลับ อยู่ บน ขาเดียว คนไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นได้ แต่คนเขาก็เล่นกันนะ เด็กเล่นกัน เดินขาเดียว กระโดดกระเหยงกระเหยงเด็กชอบเล่น ถ้าขาแข็งแรง มันก็กระโดดขาเดียวได้ แต่กระต่ายที่เป็นคนน่ะ อย่างเช่น ชื่อกระต่ายนามสกุลชุติมาอย่างเนี้ย เขาก็สองขานะ เพราะเป็นคน แต่ถ้าสำนวนไทย กระต่ายขาเดียว ก็มีความหมายว่า ยืนยันหนักแน่นมั่นคง